อีสดอีสดเอามา หนูชื่ออีสวยน้องหนูชื่ออีสด
มันมีปัญหาเรื่องอะไรอ่ะ
มันก็เป็นคนหนึ่งที่แบบผู้ชายไม่ค่อยสนใจเขาอะค่ะถือว่าเป็นความทุกข์เขาเลยค่ะอีสดอีสดเอามา
แล้ว
อะไรคะ
ที่ว่าที่ว่าอีสดน้องอ่ะไม่มาเหรอ
นั่งอยู่ทนโท่ค่ะอีสดอะ
นี่เหรอ
ค่ะอีสด
โอ้
น้องหนู
ไหว้พระไหว้พระลูก อะไรนะ
มีเรื่องไม่ค่อยสมหวังเลยค่ะ
ว่าไงอาจารย์หูไม่ค่อยดีนะ ว่าอะไรนะ